สวัสดีครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ฝนตกแต่เช้าเลยครับวันนี้ อาจารย์สวัสดีครับอาร์ตโอ้มาแล้วครับตื่นเช้ามาก
สวัสดีครับ หนาวมากครับ
หนาวหนาว เดี๋ยวเราก็ตื่นกันแล้วนะครับ ฝนตกนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปทำบุญนะครับ ที่วัดถ้ำผาแอก รถตู้ไม่ได้เศร้าเหรอรถไปเลยปะ
บูกันครับมาส่ง ครับอาคาร
เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี นะครับโอ้โหมาแต่เช้าเลย บรรยากาศจากสองนาทีกันตอนเช้า ฮะ
ไล่ได้แล้วนะครับ
ได้ยังนะ เฮ็ดยังไงวะ
ผมไปไล่ผมไปไล่ปิดไอ้นั่นนะ ไอ้ สำหรับอันนั้นนะ
การถ่ายทอดสด
ไอ้ มันจะขึ้นบางอันไม่อย่างว่า
เอามาสัมภาษณ์หน่อยมาสัมภาษณ์หน่อย ยืนอยู่ห่างก็ได้ยืนห่างก็ได้
มันจะขึ้นว่าสำหรับเด็กบ่เด็กกันนะแต่ผมบ่ได้บางอันผมบ่ได้ บ่ได้บ่ได้ใส่
อืม
ผมไปไล่ใส่ให้เบิดบัดนี้นี่ ตื่นเช้าขึ้นมาเอ้ามันเป็นรูป รูปเครื่องไม้บวกแล้วนะสองสองน่าจะได้แล้วมั้งครับ
อ่า ลองบ้างดู
เดี๋ยว เดี๋ยวไปลองไปลอง
ลุงตื่นมา
มีคนนะครับ
สวัสดีครับ โอ้ลุงพลตื่นแล้วนะครับ
มีคนตื่นแล้ว
จะอาร์ตไลฟ์ได้ลองไลฟ์ดูนะครับ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ครับมาในเช้าเลย
จะออกได้แล้วเข้าไปอย่างนั้น
ย่านติดลมอีกอยู่
ญาติติดลมอีกด้วย
ถอยออกมาที่บอกว่าถอยออกมาหน่อยตอนนี้ฝน
คน
อาร์ตบอกมันนะ
ครับเดี๋ยวผมรอ
ดินมันถมไม่ได้บ้าง
อิ่มตัวกว่านี้นะ เอามาจอดข้าง ฟุตบาท หน้านี่ก็ได้หรือติดลม
บรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่บ้านลุงพลนะครับลุงพลก็ออกมาแล้วนะครับ แล้วเราจะเตรียมตัวไปทำบุญกันนะครับ บรรยากาศฝนตกครับฝนตกหนาวมากเลยครับตอนนี้หนาวมากเลย ยังหนาวเลยนะครับยังหนาว สำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศตอนเช้ามาให้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ